วันลง
แก้วดิ
เดี๋ยวแมลงวันลงไป
เฮ้ยเฮียยังแม่งแพงนะเว้ยเฮีย
เดี๋ยวแมลงวันลงไอ้สัตว์
เฮ้ยมันเอาเฮียไปปิดฝาเหล้าเหรอ
เดี๋ยวแมลงวันลงไอ้สัตว์ สุขภาพเพื่อนมันสำคัญกว่า
เลอะเทอะแล้วเลอะเทอะแล้ว
ไอ้ที่นี่เดียวแม่งเก้าร้อยแล้วเว้ยเฮียที่ปิด เอาดิเอาดิเอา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 ดิโอ้ห้าสิบบาทมาก่อนเลย
นี่ถ่ายวิดีโอ
อ้าวชิบหายกันจบไปเลยโหจบเลยอย่างนี้ต้องคลิปโป๊แล้ว
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ลาเสือกไอ้สัตว์จะได้ทิมหน้าแม่งเลย
เอาดิเอาดิแล้วดิเปิดดิ กูอยากที่นี่นะ
เอาวิดีโอเหรอ
วิดีโอวิดีโอ
อ่านี่นี่วิดีโอนะครับ
กลับบ้านแหละ
เออคือวันนี้ฮะ กลับบ้านอะไรอ่ะ
เอ็ม ซี เอ็ม ซี
เอ้า วันนี้มันเกิด บ้านเราอะไร อะอะไรวะโอ้โอ้โหหนุ่มหรือสารโลนั่นเองครับ
สารโรดสารโรด เย้
กลับบ้านประมาณ
เอ้ย
สองสิบสามคนเองนะ
กี่คนกี่คนกี่คน
อะไรอะไร คือคือว่า เมาอ่ะ พ่อมึงชื่ออะไรวะ
สารโรด
พ่อชื่อดำพ่อชื่อดำครับ
พ่อมันเลยครับ
เอาละ
พ่อมัน
สกายสกายสกาย
สกอยสกอยเขาถ่ายรูป
เปล่าไม่ได้ถ่ายถ่ายวิดีโอ
สกอยวันนี้ไม่เต้นเลยอ่ะ
เต้นดิเต้นเร็วเต้นเร็ว
กูรอ กูรอดูมึงเต้นนะเนี่ย
สกายเต้นหน่อยสกายตรงนี้เลย
เออเด็กเก้าอี้
แล้วก็เฮีย
เย็ด
สกายสกายแก้มบวมเลย
ฮะ
มึงขับไว้คนสวยซ้อน
ทำไมวะ
ขับมาแล้วคนสวยซ้อน ขับซ้อนคนสวยมา
ฉันเชื่อในสิ่งที่ ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน บอกลองคุกคามเท่าไร มันจะไม่จบ
วิดีโอ
เฮ้ยดูดไม่ขึ้น
ชื่ออะไรวะ แฟนแฟนตาชื่ออะไรนะ แฟนตาชื่ออะไรนะแพลวเหรอ แพลว กินอะไร ไม่กินอะไรเลย
เอาหมด แดกเอาหมด วิดีโอเหรอ
เว้ย
กูจะโชว์กูเรื่องเขาหาเรื่องอีก
เธอบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม มันอาจไม่เพราะไม่ซึ้งไม่สวยงามเหมือนเพลงทั่วไป อยากให้รู้ ว่าเพลงรัก ถ้าไม่รักก็เขียนไม่ได้ แต่กับเธอคน ดีรู้ไหมฉันเขียนยังไง ได้ เธอคงเคยได้ยินเพลงรักมานับร้อยพัน มันอาจจะโดนใจแต่ก็มีความหมายมันเหมือนกัน แต่ถ้าเธอ ฟังเพลงนี้ เพลงที่เขียนเพื่อเธอเท่านั้น เพื่อเธอเข้าใจความหมายแล้วใจ จะได้มีกัน และกัน ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน ดังในใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง มีความจริงอยู่ในความรักตั้งมากมาย และที่ผ่านมาฉันใช้เวลาเพื่อหาความหมาย แต่ไม่นานก็เพิ่งรู้ เมื่อทุกครั้งที่มีเธอใกล้ ว่าถ้าชีวิตคือทำนองเธอก็เป็นดังคำร้องที่เพราะและซึ้งจับใจ ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนานโอ้ ดังในใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจ ฉันมีปลายทาง มีทางเดินให้เราเดินเคียงและ มีเสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เราเดินร่วมเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน